สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับส้มจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยหรืออย่างไรกันนะครับกรณีมีคนถูกลอบสังหารนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ที่พรรคส้มนะครับชอบอ้างว่าเป็นประเทศที่มีเสรีภาพภราดรภาคเสมอภาพนะครับเรื่องประชาธิปไตยป่าเถื่อนแบบนี้แหละครับที่คนที่ลงคะแนนให้คนพรรคการเมืองส้มเนี่ยอยากได้ครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าเสรีภาพนะครับในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนี่แหละครับเพื่อนมันต้องพูดด้วยความจริงใจนะครับไม่ใช่ปั้นวาทกรรมมนึกมโนแล้วก็เล่าเรื่องจริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะครับเพื่อนๆหรือนะครับมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยนะครับก็พูดง่ายๆคือโกหกทั้งเพเนี่ยแบบนี้มันถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่ล่ะครับสหรัฐอเมริกานี่มีปัญหามากมายเลยนะครับเพื่อนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีกว่าประเทศไทยแต่ก็มีคนเล่ร่อนจรจัดนอนข้างถนนมากมายครับเพื่อนตรงไหนล่ะครับที่มันมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปในหลายประเทศเนี่ยนะครับที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยมีแต่กลุ่มนายทุนทั้งนั้นนะครับที่เข้าไปครอบงำเศรษฐกิจของประเทศครับเพื่อนๆมันจึงเกิดการแบ่งปันทรัพยากรที่ไม่เท่าเทียมคนรวยก็รวยล้นฟ้าครับเพื่อนคนยากจนนี่ก็โดนกดทับนะครับเพื่อนๆทำไมส้มไม่พูดถึงบ้างล่ะครับเคยเอามุมที่ไม่ดีของสหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่แอบอ้างอย่างฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมาให้ประชาชนคนไทยและเยาวชนมันทราบหรือไม่ครับคุณเลือกแต่มุมสวยมุมงามเนี่ยประเทศไทยก็มีนะครับประเทศไทยก็ทำได้ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับยกตัวอย่างนะครับอาหารการกินคนไทยเนี่ยมีราคาที่ถูกและเหมาะสมกว่าครับเราทานของสดในขณะที่ไอประเทศที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยนี่เขาทานอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารแช่แข็งเท่านั้นนะครับในราคาที่ถูกจะมากินไอผัดกะเพราหรือต้มยำกุ้งในราคา25 30 40ไม่มีนะครับ <laughs> เขาจ่ายกันทีหลักเป็นพันและหลายพันนะครับเพื่อนๆและทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นครับเพื่อนๆก็เขาจ่ายภาษีกันค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนแต่คุณภาพชีวิตนี่ยิ่งกว่าโรฮิงญาอีกนะครับถึงต้องมีคนเล่ร่อนจรจัดนอนข้างถนนไงครับเพื่อนๆนี่ยังไม่รวมกับราคาค่าเช่าห้องหรืออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่กันแบบชั่วครั้งชั่วคราวแบบรายเดือนนะครับเราเนี่ยยังมี1,000 2,000ให้พอได้เห็นครับเพื่อนๆบางพื้นที่ถ้ามันค่อนข้างอาจจะทรุดโทรมก็อาจจะมีหลักไม่ถึงพันแต่เมืองนอกเมืองนาไม่ได้เลยนะครับนู่นเลยคุณไปนอนข้างถนนเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ขนาดราคาถูกขนาดนี้นะครับนักการเมืองกลับไม่มีปัญญาช่วยเหลือคนไทยที่เป็นคนเล่ร่อนจรจัดนอนข้างถนนครับเพื่อนๆมีโครงการมากมายนะครับที่มันเสื่อมเสียนะครับทรุดโทรมจากการทุจริตคอร์รัปชันนะครับของนักการเมืองอย่างบ้านเอื้ออาทรเนี่ยนะครับไอ้ที่มันรกร้างอะทำไมคุณไม่แจกคนเล่ร่อนไปเลยล่ะครับเพื่อนๆคนละห้องหรือคนละหลังไปเลยนะครับเพื่อนแล้วก็เอางานเอาการไปให้เขาทำเพียงเท่านี้คุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นแต่ไอ้คณะส้มไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะครับโน่นไปสนใจกลุ่มชนชาติพันธุ์อย่างไอ้พวกต่างดงต่างด้าวนี่นะครับทั้งที่คนเหล่านี้บ้านเขาเมืองเขานี่มีที่มีนามีไร่นะครับเขาไม่โง่ยอมมาอดตุยข้ามฝั่งมาประเทศที่เขาพูดและสื่อสารไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆและสาเหตุหลักที่เขากล้าข้ามอพยพเข้ามาเพราะอะไรครับมันมีหัวครับเพื่อนๆเขาเรียกหัวคิวครับเพื่อนๆเป็นคนคอยจัดนะครับไอ้พวกทีมงานเหล่านี้ต่างๆหาพื้นที่ให้อยู่นะครับสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มนายทุนและก็นักการเมืองตอนแรกก็อ้างเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ลุกที่ป่าสงวนภายหลังก็นั่นแหละครับต้องเอาที่ไปแจกมันเพราะอะไรล่ะครับเอาก็คุณไปเทกระจาดแจกสัญชาติมันหมดแล้วคราวนี้ป่ามันก็หายไปสิครับเพื่อนๆในอดีตตั้งแต่คณะราษฎรนะครับเพื่อนยึดอำนาจในหลวงรัชกาลที่ 7 มาป่าของประเทศเนี่ยแหว่งไปเกือบหมดทั้งประเทศครับถึงเวลาหน้าแล้งนี่แล้งกันเอาเป็นเอาตายทำซะประเทศไทยเนี่ยยากจนที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับเพื่อนๆทุกวันนี้ไอ้สันดานคณะเดิมราษฎรก็เริ่มกลับมาอีกแล้วครับเพื่อนๆกลายเป็นผีตามหลอดหลอนเรื่องประชาธิปไตยกับคนไทยนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็วันๆไม่เห็นสนใจเรื่องปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนคนไทยกลับไปใส่ใจไอ้เรื่องกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่เราไม่รู้อยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาลอยๆได้ยังไงนะครับทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยมันควรจะไม่มีกลุ่มชนชาติพันธุ์นานแล้วนะครับเพื่อนเทคโนโลยีเนี่ยมีมาเกือบ 20 ปีแล้วครับเพื่อนยังมีผู้อพยพมานะครับได้สัญชาติไทยเพราะเพียงแค่พวกเขาอยู่มา10 กว่าปี <laughs> มันอ้างว่าอยู่นานโอ้ตายและไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียแถมยังมีพฤติกรรมเดิมๆอยากให้ต่างด้าวได้บัตรประชาชนคนไทยแล้วถ้าเขายากจนไม่มีที่ทำกินเราก็ต้องเอาที่ดินทำกินไปให้เขาอีกสุดท้ายกลุ่มนายทุนนี่แหละครับเพื่อนจะเข้าไปกว้านซื้อที่ดินเหล่านี้นะครับเพื่อนคุณดูได้นะครับนักการเมืองไหนล่ะครับที่เครือญาติหรือแม้กระทั่งมารดามันมีปัญหาไอ้เรื่องที่ดินสปกสปกที่มันควรเอาไว้ให้ประชาชนทำกินนะครับมันก็มีแต่กลุ่มนายทุนนี่แหละครับเข้าไปกว้านซื้อแล้วก็ทำตนเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์มันพอมันถูกตรวจสอบมันโกรธแค้นมันก็ลงเล่นการเมืองเพราะคาดหวังจะมาแก้กฎหมายเพื่อที่จะฮุบที่ฮุบนาฮุบไร่ ที่ควรจะเป็นของคนยากคนจนเห็นไหมล่ะครับเพื่อนว่าไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือหนึ่งในเครื่องมือของกลุ่มนายทุนนะครับส่วนตัวจึงไม่แปลกใจครับเพื่อนๆว่าทำไมสหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศเจริญแล้วพัฒนาแล้วในยุโรปหลายประเทศนะครับถึงมีคนเล่ร่อนจรจัดนอนข้างถนนเพราะอะไรล่ะครับก็มันแบ่งปันทรัพยากรไม่เท่าเทียมกันนะครับปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันจากการขนแรงงานข้ามชาติครับเพื่อนๆต่างด้าวเนี่ยบอกตรงๆคือตัวปัญหาครับทำให้ประเทศชาติเนี่ยถูกเหนี่ยวรั้งทางด้านเศรษฐกิจยังไม่พอเกิดปัญหาสังคมนะครับเพื่อนๆเกิดความแตกแยกนะครับในหมู่ของมวลชนเพราะมันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับวันนี้มันอยู่กันน้อยมันก็สงบปากสงบคำยิ่งนานวันนานวันมันอยู่กันมากๆใครกล้ารับประกันครับว่ามันจะไม่มีปากไม่มีเสียงนะครับคุณดูได้จาก3จังหวัดชายแดนใต้นะครับทุกวันนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วคณะส้มจะมาอ้างว่าบนโลกใบนี้เขาไม่มีพรมแดนกันหมดแล้วกลายเป็นประชากรโลกโลกไหนล่ะครับเพื่อนประเทศอื่นเขาก็มีพรมแดนกันนะครับก็มีแต่พวกคุณพี่มึงเนี่ยอยากให้ประเทศไทยไม่มีพรมแดนสรุปมันรักชาติหรือมันคิดขายชาติกันแน่ประชาชนก็ต้องไปทบทวนนะครับคำพูดของนักการเมืองพวกนี้ว่าพวกเขาจริงใจกับประเทศไทยและประชาชนคนไทยหรือไม่รอบหน้าจะได้ไม่ต้องลงคะแนนเลือกพวกมันเข้ามาให้เสียเวลานะครับเสียงานราชการแผ่นดินเสียการพัฒนาประเทศนะครับหมดโอกาสในการพัฒนาประเทศต้องมานั่งแข่งกับลาวเขมรพม่าเพราะอะไรก็เราขนต่างด้าวเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้โหงามไส้มีแต่เขาจะเอาคนที่ฉลาดนะครับเอาประชากรที่มีคุณภาพไอ้นี่เอาประชากรด้อยคุณภาพมาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาช่วยผลักดันพัฒนาเศรษฐกิจตายเลยไอ้งามไส้มึงกาจะคิดเป็นประเทศรับจ้างผลิตไป7ชั่วโคตรเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาป้อน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง